เรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ รชตะ ด่านกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครราชสีมาพรรคเพื่อไทยเขต15อำเภอด่านขุนทดอำเภอเทพารักษ์และอำเภอพระทองคำ ผมมีเรื่องนำเรียนหารือท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนดังต่อไปนี้ครับ ท่านประธานครับนับตั้งแต่ปี 2545 พรรคไทยรักไทยโดยการนำของท่านนายกทักษิณชินวัตรเป็นรัฐบาลได้ประกาศนโยบายหนึ่งที่สำคัญคือ นโยบายหมู่บ้านต้องมีน้ำประปาสะอาดใช้ได้มีการยุบควบรวมหน่วยงานต่างๆจนนำไปสู่การตั้งกรมทรัพยากรน้ำขึ้น หลังจากนั้น ภารกิจหลักของกรมนี้คือการจัดหาสนับสนุน แหล่งน้ำและระบบประปาให้กับพี่น้องประชาชนทุกหมู่บ้าน ซึ่งถือเป็นความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมมากครับท่านประธาน แต่ท่านประธานครับ นับจนถึงปัจจุบันนี้เป็นเวลามากกว่า 23 ปีแล้ว ทำให้ระบบประปาที่มีอยู่ ทุกวันนี้ชำรุดทรุดโทรมไม่มีงบประมาณซ่อมแซมดูแลขอสไลด์ด้วยครับ จากการที่ผมลงพื้นที่ครับท่านประธาน และเพื่อนสมาชิกจะเห็นได้เลยครับว่าระบบประปาหมู่บ้านที่มีอยู่ทุกวันนี้ มากกว่า 80% ชำรุดทรุดโทรมขาดงบประมาณบำรุงรักษา ที่เสียที่พังก็ไม่มีอะไรซ่อมเป็นจำนวนมาก ในส่วนของคณะกรรมการบริหารประปาหมู่บ้านก็รับบทบาทหนักประสบภาวะ ขาดทุนนะครับ แล้วก็โดนพี่น้องประชาชนเนี่ยบ่นว่าน้ำประปาแพงเพราะว่า ต้องซ่อม และเสียค่าอะไรรวมทั้งหันไปแก้ปัญหาด้วยการขึ้นราคาน้ำประปาแพงเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะว่าพี่น้องประชาชนบ่น ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมได้รับฟังปัญหาความเดือดร้อน ของระบบประปาหมู่บ้านเป็นจำนวนมากมาโดยตลอดครับท่านประธาน ในส่วนสุดท้ายส่วนของการแก้ไขครับท่านประธานผมขอให้กระทรวงมหาดไทย ช่วยพิจารณายกร่างระเบียบให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รับประปาหมู่บ้านให้ไปอยู่ในความดูแล ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดทุกหมู่บ้าน เพื่อจะได้เป็นหน่วยรับงบประมาณทั้งจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นหรือแม้แต่งบประมาณรัฐบาลกลางเพื่อนำงบประมาณไปซ่อมบำรุงปรับปรุงระบบน้ำประปาสะอาด ให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้ เพราะท่านประธานครับทุกวันนี้ทั้งระบบของการกรองน้ำดิบระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ เทคโนโลยีพัฒนาไปมาก ช่วยประหยัดต้นทุนค่าไฟฟ้าได้มากครับ ผมจึงขอเรียนท่านประธานฝากไปยังกระทรวงมหาดไทย เพื่อพิจารณาเรื่องนี้เป็นการด่วนด้วยครับขอบพระคุณครับ